โมตัสสะปะคะวะโตุระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะโตุระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะโตุระหะโตสัมมาสัมพุทธสัจจะจำไหมจำอิมานิอิมานิมะยังพันเตพัตตานิสะปริวารานิพิภุสังคสสะโอโนชยามะสาธุนูพันเตพิภุสังโฆอิมานิ ตตานี้สัปริวรานีปฏิคันหาตูอามหากังมีคารดังขีกายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอโน้อมถวายอัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้เดพระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับขัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขแส่ข้าพเจ้าทั้งหลายแส่ข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนตรงนี้ได้ขออุทิศส่วนบนนี้ให้เป็นนางสาวให้เป็นนางสาวปียพัดรำถ่ายดูลงรับไปแล้วถ้าเป็นทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าเป็นสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลละนานเธอ อิจิตังปิตังตุนังคิบมีวัตสัมมิสตวสัพเพปุลิโตสำกับปาจันโทปนะประสูติยะถามานิโชติประโสูยะตาภิริโรวิหัจัตโตสัพพะโลกโมินาสตุมานเตภาวะ สรนิจวทฒาจาริโนจักรโลธามาวทันติอายุวันโนสุขังังาคสเมอสเมญาณพทาสัสจมเปตานังทักนัสะบุ